ไปดูกิจวัตรประจำวันจันทร์พุธศุกร์ของแม่
ดูแม่ทำอะไร
วัน
ให้นักเรียน
ทุกจันทร์พุธศุกร์ตอนเที่ยงนะคะ แม่เขาทานข้าวเสร็จนะคะ เขาจะมาตรงนี้ค่ะ มาหาน้องคนสวยคนนี้ค่ะ สวัสดีน้องลือ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกิจกรรมที่แม่ทำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ
ไปกินข้าวมาเรื่องสอนเรื่องสระเอา
อันนี้ไม่ถูก
อะไรน้องลือ
เมื่อกี้ยาย
อ่านไม่ถูก
หนูอ่านไม่ถูก
อ่านไม่ออก
หนูหนูอ่านอ่านอันนี้อาจอ
ไหน
อ่านจอคนอ่าน
อ่านจอก่อน
จอตัวจอ
หนูอ่านฝั่งนี้
ไม่ได้ไม่ได้ให้อ่านตัวมัน
อ่านหนู
อ
ตัวตัวพยัญชนะ
อ่าน
จอ
จอไอใจ
จอไอใจ
อืม
ขอรอ
โด นี่
รออา
ไอ บอกว่าไอมันมันเนี่ยนี่แต่ละไอหมดเลยไอหมดเลย
อะไร
น้องลือสู้ๆ
โด
ขอ
โด
รอ
ไอ
ไอ
ได
ได
อ่านตัวพยัญชนะ
ขอ ขอ
บอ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 
บอบอ
อ้วนอ้วนตัวบอผอมผอมตัวขอ
อืม
อ่าบอไอใบ
บอ ไอ ไอ
บอไอใบ
บอ บอไอใบ
ใบไม้เรือใบเขียนแบบนี้นอไอใน
นอไอใน
ในบ้านใบลิ้นชัก
สอ
ซอไอ
สอไอ
ใส
ใส
ไม่เอกใส่
ไอเอกใส
ใส่ชื่อนะโอ
หอ
ไอไห
หอไอ
ไม่โทรให้
หอหอไอ
นี่การกันบ้านเอาวันนี้สอนเรื่องสระเอาแล้วนะ
สอน
นี่สระเอาวันนี้สอนสระเอา
มีปี
เดี๋ยวเอาเอา
ลายมือแม่เฒ่าสวยมาก
แดงแดงนี่คือจะเขียนสระนะตรงนี้ไว้ใส่ตัวพยัญชนะนะสีน้ำเงินเนี่ยเอาไว้ใส่ตัวพยัญชนะเนี่ยนี่ตัวสีน้ำเงินพยัญชนะพยัญชนะพยัญชนะเห็นไหมพยัญชนะหมดเลยแต่แดงแดงนี่คือสระ
ละ
นะสระเอาเอาอ่านตัวพยัญชนะก่อนตัวอะไร
อ
เออกอ
กอ
อืมเก่งมาก
เนี่ยสระอะไรไม่ได้หรอ
กอ
ก็เอาเกา
กอเอาเกา
คือเกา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 เอา
รอ
เอา
รอเอา
เดา
ดาว
เดาคือตอบไม่ถูกจะเดาอะบอเอาเบา
บอเอาเวา
นี่เบาเบายกมือของเบา
อืม
อืม
เขียนแบบนี้เอาเอาเอา
อเอาเอา
จะเอาของไม่ใหญ่ให้เอาไม่เอาก็เขียนอย่างนี้
อืม
รอเอาเรา
รอเอาดาว
นี่ของเรานะเขียนแบบนี้มอเอาเมา
มอเอาเมา
เหมือนกับพ่อพ่อแสงที่เมาขอเอาเหา
หอเอาหาว
เหาบนหัวที่คันน่ะนะ
อ๋อที่ลูกรู้
จ้ะ
ขอเอาเขา
ลูกลือเป็นนะเหรอว่าเออ
จ้ะ
ขอเอาเขา
ขอเอาเขา
เขาวัวเขาควายเขียนอย่างนี้นะ
จ้ะ
สอเอาเสา
สอเอาเสา
นี่เสาเสาเสาเนี่ยเสาเรือนต้องนึกภาพไปด้วยนะนี่นี่อ่านตัวพยัญชนะนะแล้วอ่านสระทีหลังก็เอาเกาใหม่ที่อ่านเอง
อืม กอเอากาว
เออ
เออเก่ง
ดอ
รอรอเอาเอาเมา
ดอ
รอเอาเมา
ดอเอาเดาดอด
อืม
ดอ
อเดาไม่ใช่ดอเมา
ดอไปเมาดิ
ดอก็เดาดอมันจะดอเมาดอเอา
ขำว่ะ
ดอ
เดา
ดอเอาดาว
อืม
อืม
บอ
บอเอาบอบอเอาเมา
บอก็เบาบอเอาเบา
บอบอก็เบาสิ
บอเอาเบา
บอเอาเบา
อืมอ
อเอาเอาเบา
เอาเอาเอา
อเอาเอา
อ่าเอาของเอาอะไรเอา เอากล้วยอ่ะ นี่อะไรนะ อะไรก็รอ นี่รอเรือรอเอามอก็เมาแต่มอ
มออเมา
อืมมาเอาเมารอ
หอเอา
เออนี่นี่ที่คันน่ะที่ลูกคันหัว
หอ
หอเอา
หอหอเอา
อะไรอ่ะ
ที่เธอบอกลูกเธอเป็นน่ะ
เอาเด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 า
หอเอาเอาเอาคันหู
อะไร <laughs> ที่เธอบอกว่าลูกเธอเป็นอะไรเนี่ยให้พี่
เอา
เป็นอะไร
หนิงซื้อ
หาว หาว
เอ
เออหอก็หาไม่หอเอาอะไรไม่หอเอาหอหอหอไม่ใช่หอเอาหอเอา
อ
หอ
หอ
หอเอาหาว
เออ
นี่ไม่ไม่ใช่คนไทยนะคะคนจีน คนจีนมาจากนู่นคุณหมิงอะไรไม่รู้
บอ บอ
ขอเอาเขา
บอเอาขาว
ตัวขอที่ผมผม
ขอเอาขาว
นี่ยายกำลังสอนคนจีนมาจาก ประเทศจีน
มาจากไหนนะลือเป็นคนอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกเขาชาวอะไร
ชาวอะไรนะบ้านลือเขาเรียกอะไรเป็นคนอะไรที่พี่หนุ่ยบอก
เผ่า ชนอะไรเผ่าไม่ใช่
เผาเผาเผาอะไรวะ
เออเผ่าพันธุ์อะไรเนี่ย
เออ
ประเทศจีนของเธอเนี่ย
ที่พี่หนุ่ยชอบ พูดอ่ะ
ที่ที่พี่หนุ่ยชอบพูดอะ
พวกพวก
เออที่ว่าหนุ่ยเป็นคน
วันกระจ้อ
เออกระจอ
เด็กกระจ้อเด็กจากประเทศจีน
บ้านกระจออะไรไม่รู้มัน
ขอ
เอาเสา
ก็ดูเอาเถอะค่ะพี่น้อง ศึกนี้คงอีกยาวไกลค่ะ ระหว่าง คุณครูวัยแปดสิบเอ็ด กับนักเรียนชนเผ่าอะไรที่ตัวเองก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ ใคร จะถอดใจก่อนกัน แต่แม่นุ้งหนิงนะคะ มีความมุ่งมั่นมากค่ะ อยากให้เธอได้รู้ ได้เข้าใจภาษาไทย เพราะไม่อยากให้ใครเขาหลอกเราได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าเธอจะไปซื้อกับข้าวไปตลาดไปไหน เธอก็บวกเลขก็ไม่เป็นนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ โอกาส ต่างกัน แต่ก็โชคดีของน้องลือนะคะ ที่ได้มาเจอครอบครัวเรา ได้มาเจอแม่ ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู อยากจะ ให้ความรู้กับนักเรียน ไม่ว่าแม่จะอายุเท่าไหร่ ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเลย ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่กับน้องลือด้วยค่ะ นะคะ ติดตามตอนต่อไปกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ